สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านเลยนะครับ เจชนาธิปฝากกำลังใจถึงน้องๆ U17 ปีนะให้เอาชนะเกาหลีใต้ได้นะครับ เพื่อว่าจะได้ไปลุยฟุตบอลโลกเป็นความหวังของทีมชาติไทยนะครับ ส่วนทางด้านพิภพอ่อนโมนะครับสตาฟโค้ชก็มั่นใจว่าลูกทีมมีลุ้นที่จะเอาชนะเกาหลีใต้ได้ ถึงว่าเกาหลีใต้จะเหนือกว่า แต่ว่าเหนือกว่าแค่ชื่อเสียงนะครับ แต่ด้วยสภาพทีมความพร้อมทีม แล้วก็ความกระหายของนักเตะน้องๆ U17 นะครับถือว่าโอเคมากครับสำหรับตอนนี้ ส่วนการประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับมีดังนี้ครับวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกาครับอิหร่านพบเยเมน แล้วก็ 21 นาฬิกาครับทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้นะครับสนามปทุมธานีสเตเดียม ส่วนวันที่ 26 เวลา 17 นาฬิกาทีมอันดับ 1 ของกลุ่มดีครับพบออสเตรเลียนะครับแล้วก็ 21 นาฬิกาซาอุดิอาระเบียพบทีมอันดับ 2 ของกลุ่มดีสำหรับวันที่ 26 นะ ส่วนผลงานที่ผ่านมาของขุนพลลูกหนังแดนสยามของทีมชาติไทย ในรอบแรกถือว่าสุดยอดอย่างมากครับลงเตะ 3 นัดกวาดชัยชนะได้ทั้งหมด 3 นัดเลย เกมประเดิมสนามเฉือนชนะลาวไป 2-1 ครับเกมถัดไปไล่ถล่มมาเลเซียขาดลอย 3-0 แล้วก็เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มครับก็ทุบชนะทีมแกร่งอย่างเยเมนไป 1-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ไทยเก็บ 9 คะแนนเต็มนะครับคว้าแชมป์กลุ่ม A ได้สำเร็จ ส่วนทางด้านผลงานของเกาหลีใต้ครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับจากมาอย่างแข็งแกร่งฟาดแข้งในรอบแบ่งกลุ่มอย่างเร่าร้อนเลยทีเดียวครับ เกมแรกพวกเขาไล่ถลุงกาตาร์ไปแบบหมดสภาพเลยนะครับ6-1 แถมเกมต่อมาชนะอัฟกานิสถานไป 4-0 แล้วก็รวม2นัดซัดไป 10 ประตูแล้วนะครับทว่าในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายครับมาพลาดท่าแพ้กับอิหร่านไป 0-2 ครับทำให้นักเตะ แดนกิมจิเก็บไป 6 คะแนนนะครับหล่นมาเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับต้องมาโคจรมาพบกับทีมชาติไทยนั่นเอง ถือว่าทีมชาติไทยก็มีสิทธิ์ที่จะเอาชนะได้ ขนาดเกาหลีใต้ยังไปพลาดให้กับอิหร่านได้เลยครับตอนนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับนักเตะน้องๆอายุ 17 ปีของทีมชาติไทยสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีครับกับทีมชาติเกาหลีใต้ U17 ปีครับเคยดวลกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าทัพช้างศึกแพ้ไปอย่างสิ้นเชิงนะครับแบบขาดลอย 3-0 เลยทีเดียวครับแต่ทว่าการเจอกันในครั้งนี้ไม่เหมือนกับ เมื่อครั้งก่อนนะครับ น่าจะต่างกันออกไปเนื่องจากเป็นแมตช์สำคัญนะครับแล้วก็มีตั๋วฟุตบอลโลกเป็นเดิมพันด้วยครับทำให้เกมน่าจะสูสีอย่างแน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเชียร์น้องๆด้วยเป็นกำลังใจให้น้องๆได้ไปฟุตบอลโลกด้วยนะครับจะได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไปครับอย่าลืมนะครับวันที่ 25 นี้ครับเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับทีมชาติไทย U17 ปีครับจะไปบอลโลกหรือไม่ร่วมเชียร์กันได้พบกับเกาหลีใต้ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณมากครับ